สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยถุกท่านวันนี้ผมผมเองเตียเสียหารัฐมนตรีกลาโฮมของกัมพูชาและก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดรู้สึกเสียใจมากรัฐบาลไทยโดยทานบกได้สร้างปิดด้านทั้งหมดเลยทังคองคมเมนที่นะทยูติด พรมแดนกัมพูชาเขาสร้างปิดมัดลาลิีหงเลยคือหมดเลยอ่ะแล้วปิดก็ปิดฝ่ายเดียวไม่ยอมแจ้งพวกผมให้ทราบเลยก็เตรียมตัวกันไม่ทันดีคนไปมาหาสู้พวกไปเล่นคาสิโนโอ,อะไรก็ไปไหนไม่ได้เลยปิดหลังผมเสียใจมากที่รัฐบาลไทยทำอย่างนี้ ปิดยังไงก็ายเดียวม,มันร็บพงยมผองไม่บอกพงด้วยแล้รู้ไหมว่าการที่ทัานปิดกาน,นีรมันสร้างความเดือดร้อนให้พวกพงขนาดไหนอีเรี่องท่งนี้ก็ปิดเนาะมันเดือดร้อนไปหมดเลยทั้งประชาชนชาวบ้านและก็ทหารทนะหารของพม จะเอามามาที่ไหนกินเอาปลากระกป้องที่ไหนกินเพราะว่าสินค้าทุกอย่างมันก็มาจากประเทศของท่านประเทศชมประเทศผมไม่มีปัญญาทำหรอกไม่มีปัญญาทำสินค้าเหล่านี้ดอกทั้งอมติชูรสตึกไตรกระปีน้ำปลานี่พงชูรสนี่สำคัญนะ ้าไม่ซื้อจากฝั่งไทยเอาเข้ามาพวกผมจะกินอะไรโดยเฉพาะทานผู้หญิงเองทานผู้หญิงเขาก็ต้องมีประจำเดือนไหมและอาจพอาอาณาไม้ก็เอาจากฝั่งไทยทารผู้หญิงผมเขาจะได้พาอนาไมยที่ไหนใช้เวลาเขามีประจำเดือน ผู้ไทยบางคนชาวพมทั้งนายหานผู้ยิ่งพลหานผู้ยิ่งส่วยๆนะช่วยนะสวยกว่าทารไทยแต่ถ้ามันไม่มีพานทำไมอ่ะมันจะไม่เปื้อนยึดจริงจริงอาอาญในหมดนี้ไม่มีมนุษยธรรมแล้วจะให้เขาใช่ไร ใครกาบรวยบะใครเปลี่ยกแกงโม่มูกชายพาคิริวแล้วประเทศนี้ใจดำมาเลยประเทศไทยของทางน,นี้จัดเมาสาดเม้งส่ดท้ายจัดเม,มาใจดำมาเลยไม่ทรงทานพวกผมเลยผมก็แก้นเอาทหารไปยอกใก่ใจดอก็ยังไม่ลบุกอะไรดอก เอาไปซ่อมรบใกล้ๆชายแดนไทยใครจะไปกล้าบุกท่านเนาะอาวุธอะไรกอสู้ท่านไม่ได้กูฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมพนเอกเตียเสียหาใครขอแบบวิงวอนสิซีมรัฐบาลทานบกุกอย่าปิดด่านเลย คิดว่าทรงสารลูกนกลูกกาตาดำๆด้วยถ้าทัังปิดไปประมาณเจ็ดวันมีพวกพมไม่มีอะไรจะแลกแน่นอนทหารผู้ยิ่งก็คงประจำเดือนเรียราบไปทั่วป่าเลยเหม็นด้วยนะเออทรงสารเขาเถอเห็นแก่ทหารยิ่งของเราด้วยและพวกทหารสเสบียงอาหารต่างตรใจโป่งมามาอ่ะ มันก็เอามาจากท่านเราก็มาดีกันเนาะหรือ,อมาเจริจากันก็ได้เปิดด่านให้พวกพมเพุ่มคอรองนะเรารักกันเราไม่มีอะไรกันดรกเราไม่ทะเลาะกันหรอกเราเป็นบ้านผีเมืองหนองพวกพมจะไม่ดีแล้วเดี๋ยวผมสั่งกระหานผมกลับบ้านเลยตรงนี้นะฟา ไปเพท่านภูมิธรรมด้วยตอนนี้ท่านชีพภูมิธรรมนะไม่ใช่ภูมิปัญญากรรมท่านเป็นคนภูมิปัญญาสู้เอยนะเปิดด่านให้ผมปรับทหารบอกทางให้เปิดด่านให้ผมด้วยผมได้รอนมากเลยฝากพี่น้องชาวไทยวิงวอนให้ทหารของท่านเปิดด่านให้พวกทหารขมินอย่างพวอคมด้วย มันจะแลกของกลองตายกันทังกองครับแน่นอนสมบังเนื้อบาทเนาปงยมหมดเนื้อกูจะได้ปลากระปงที่นหนกินหมดแล้ววาเหลืออยู่กระปงหนึ่งหมดแต่หาซื้อก็ไม่มีแล้วก็ซื้อหมดแล้ว